ตัวนิเคอิเองนะครับก็เรียกว่า ค่อนข้างดีแหละนะครับนะดูทุกคนคิดว่าทุกคนไม่น่าจะมีใครปฏิเสธนะครับว่าเขาอยู่ cycle ของฝั่งขึ้นนะครับแล้วเขาก็เป็น wave 3ในภาพของขาขึ้นด้วยนะครับนะ1 2 3ตอนนี้กำลังฟอร์มตัวอยู่ในฝั่ง wave 4นะครับและ wave 4เองเนี่ยครับก็มองแล้วเนี่ยก็คิดว่า ต้องบอกไงดีฮะ คือระหว่างที่เขาลงมาเนี่ยครับนะมันยังมีคนที่เขาเก็บอยู่นะครับก็ต้องมองว่าการพักตัวตรงนี้ไม่น่าจะ fail นะครับก็คือเดี๋ยวก็ต้องมี high เกิดขึ้นในฝั่งของตัวนิกกี้นั่นแหละครับงั้นการลงมามีคนเก็บอยู่ก็เป็นการลงเพื่อจะขึ้นต่อนะครับงั้นตรงนี้มองว่าเดี๋ยวนิกกี้จะมี new high อีกรอบหนึ่งนะครับในการขึ้น wave 5นะฮะสำหรับตัวนี้ยังคงอยู่ใน wave 3อยู่นะฮะตรงนี้นะครับแม้พักตัวจะเข้าแค่ wave 4คือต่างประเทศเนี่ยหน้าตาจะทรงคล้ายๆกันเลยนะครับตอนนี้นะก็คือประมาณสัก wave 4นะครับเดี๋ยวเตรียมทำ
อืม
new high กันอีกหนึ่งรอบ นะครับตัวนี้
อืมอืมครับ
แต่จะเป็นการขึ้นครั้งสุดท้ายแล้วค่อยพักฐานนะ
อ๋อครับโอเค
เดี๋ยวมันจะมีรอบพักฐานแรงๆสักหนึ่งครั้งกับต่างประเทศอ่ะแต่ระหว่างที่เขาพักฐานเนี่ยขออย่างเดียวขอให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีนายกก่อน
<laughs> ครับ
เพราะถ้าเขาพักฐานแล้วบ้านเรายังไม่ชัดเจนเนี่ยโอ้ยผมนึกภาพไม่ออกเลยฮะ
เออของเรานี่ถูกกดมานาน
อินเดียนี่ไม่แอบอะอินเดียนี่ขึ้นจริงจัง <laughs> แล้วไม่ค่อยมีคนพูดถึงด้วยผมก็สงสัยเพราะว่าจริงๆอินเดียเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยผมก็จะเริ่มพูดว่า
ครับ ใช่ใช่
เราไปท่องแดนพลตะกันไหมมาไลฟ์ผมก็บอกว่าเราไปดูอินเดียกันไหมอินเดียก็จะค่อยๆแทรกเข้ามาในไลฟ์เพราะว่าชุดที่ดีดขึ้นมาเนี่ย มันดีดขึ้นมา แรงแล้วก็เร็วแล้วก็เป็น percentage ที่เยอะ นะครับ อย่างอินเดียเนี่ยถ้า projection ชุดที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือโดยเฉพาะชุดหลังเนี่ยคือขึ้นอย่างเดียวเลยพักน้อยมากเลยนะถ้าเราดูตัวที่ผมมีเส้นปากกลมๆโค้งๆไว้นะครับที่เป็น bottom ของชุดที่2เนี่ยครับ MACD ก็คือ strong มากๆเลยคือขึ้นแบบองศาแบบค่อนข้างชันเลย ก็คือถือว่าขึ้นมาเร็วนะถ้าเทียบกับเวียดนามกับอินเดียขึ้นเร็วกว่าเยอะ นะครับแล้วก็ แนวที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าวัดเป็น projection ใน weekly เนี่ยทะลุขึ้นมาแล้ว นะครับเพราะมันมีแนวอยู่ 65,400 โดยประมาณตอนนี้มัน 66,000 กว่าๆแล้ว 66,870 แล้วแนวถัดมาก็คือ 67,000 ปลายๆเนี่ยซึ่งก็เป็นเส้นส้มซึ่งก็เป็น 78.6 ซึ่งเป็นเส้นแข็งนะส่วนใหญ่ก็ถ้าไปทดสอบโอกาสผ่านก็จะ ผ่านได้ยาก นะครับซึ่งจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยมันยังพอมีระยะทางยังมีแก็บให้เล่นอยู่ นะครับใครที่ทุนต่ำนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะปกติทดสอบส้มส่วนใหญ่มันจะย่อก่อนนะแต่ใครที่แบบซื้อช้าหรือความรู้สึกช้าอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้พอไปทดสอบส้มคุณต้องมอนิเตอร์ดีๆนะตรงประมาณ 67,930 ที่ตีเป็นตัวเลขสีส้มไว้นะเพราะว่าส่วนใหญ่ชนส้มแล้วก็จะย่อก่อน นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้าช้าเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังตรงแนวสีส้มนะครับ ส่วนใครที่เข้าตั้งแต่ข้างล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สบายๆเพราะว่าทุนก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะครับ MACD ก็ยังค่อนข้าง strong อยู่ก็สามารถไปต่อได้ นะครับสไลด์ถัดมาได้เลยครับ สไลด์ถัดมาก็คือจะเป็นการวัดอีกแบบคือ retracement ตั้งแต่ข้างล่างนะครับก็ได้แนวใกล้เคียงกันก็คือประมาณ 67,000 สรุปก็คือว่าอินเดียก็น่าจะไปต่อได้ถึง 67,000 เป็นอย่างน้อยนะครับแต่ถ้าโชคดีคือขึ้นไป 67,000 กว่าตามแนวสีส้มสีแดงเนี่ย แล้วมันยังมีแรงอยู่คราวนี้มันก็ไปต่อนะฮะ ก็อันนี้ก็ต้องดู นะพิจารณาไปตามแนวนะครับ
ประเทศอินโดนีเซียก็งองแงงงองแงงมาโดยตลอดนะพี่ให้ดูนะมันเป็นระยะยาวมากนะ พี่ให้ดูว่าอินโดนีเซียประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียมันจะบอกได้ว่านะครับถ้าการเมืองสงบ ผ่านไปสักระยะหนึ่งทุกคนเลิกนะครับ ที่จะนะครับ เกลียดกันนะฮะ นะครับพี่ฝากไปบอกนักการเมืองด้วยนะ มึงเลิกเล่นการเมืองแบบที่ทำให้คนเกลียดกันได้ไหม นะครับ แล้วเนี่ยแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะฮะแต่ถ้าคุณยังเล่นการเมืองสไตล์ที่ทำให้คนเกลียดกันอยู่เนี่ยนะครับ มันจะไม่มีใครได้ นะครับพี่จำแม่นเลยตอนนั้นนะพี่จำแม่นเลยพี่เข้ามาตลาดหุ้นใหม่ๆนะครับและอินโดเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยพี่จำได้ตรงเนี้ยมันอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ย300เนี่ย322เนี่ย นะครับในขณะที่ตอนเนี้ยไอ้เซตเราเนี่ยนะครับเซตเรามันก็อยู่เท่าๆกับอินโดนีเซียนะ เดี๋ยวพี่จำไม่ผิดมันเท่าๆกันเลยนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเท่ากันเลย นะครับ มัน300เนี่ยนะฮะอินโดนีเซียนะครับนะฮะ ครับ อินโดนีเซียไหมที่เดียวกันแต่วันนี้อินโดนีเซียมัน 6,000 แล้ว <laughs> ของเรายังอยู่ 1,500 เขาสูงกว่าเรา4 เท่าหนึ่งเขามีทรัพยากร มากกว่าเรานะฮะเขามีทรัพยากรเป็นน้ำมันเป็นถ่านหินเป็นต้นเป็นอะไรเขามีเยอะกว่าเรานะครับ แต่พอเขาสงบแล้วเนี่ยการเมืองเขาสามารถช่วงแรกนะครับเห็นไหมครับมันก็จะไม่ไปไหนนะฮะแต่พอปั๊บ ทหารไม่มายุ่งละทหารไม่มายุ่งกับการเมืองเลย นะครับหุ้นอินโดนีเซียก็ขึ้นอย่างสง่าผ่าเผยหมายถึงว่าสู้กันแนสแดกได้เลยนึกออกไหมฮะ นะครับ แล้วขึ้นต่อไปเนี่ยนะครับ มันสามารถคาดได้เลยว่าอินโดนีเซียเนี่ย มันจะขึ้นไปเป็นหมื่นอ่ะ